มาเนรมิตบ้านของคุณให้เป็นพื้นที่ความสนุกสุดหรรษาคลายร้อนของคุณหนูๆกับสระว่ายน้ำเป่าลม INTEX ของแท้แบรนด์จากอเมริกา ที่ผลิตจากไวนิลหนา 0.3 มิลลิเมตรให้น้องๆหนูๆได้สนุกสนานพร้อมแต่งแต้มจินตนาการใน INTEX สระน้ำสไลเดอร์ ฮิปโป เป่าลม รุ่น 57163 ดีไซน์สุดน่ารักสีสันสดใส ให้น้องๆได้สนุกไปกับสไลเดอร์ที่มาพร้อมเบาะรองกันกระแทก และน้ำพุที่เด็กๆชื่นชอบ หรือสนุกมากขึ้นกับสระว่ายน้ำไซส์ใหญ่ ที่ผู้ใหญ่เล่นได้ เด็กๆก็เล่นดี ชุ่มฉ่ำคลายร้อนกันแบบเต็มที่ด้วย INTEX สระน้ำเป่าลม 2 ชั้น ขนาดใหญ่ 2 เมตร รุ่น 57180 SC พร้อมความสะดวกหลังใช้งานด้วยรูระบายน้ำเปิดปิดระบายน้ำในสระได้ เพิ่มความพิเศษสไตล์ 29 Shopping ด้วยของแถมที่ให้คุณ enjoy กันมากขึ้น กับตุ๊กตาล้มลุก 3D ขนาด 91 เซนติเมตรจำนวน 1 ตัว และห่วงยางเป่าลม INTEX 59241 ขนาด 61 เซนติเมตรจำนวน 1 อัน พร้อมตัวช่วยให้คุณเป่าลมสระว่ายน้ำได้ง่ายขึ้น กับเครื่องสูบลมไฟฟ้าหัวต่อ 3 หัว 1 เครื่อง มีสระน้ำเป่าลมส่วนตัวไว้ที่บ้าน จะคลายร้อน แช่น้ำ อยากเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้ INTEX สระน้ำสไลเดอร์ฮิปโปเป่าลม รุ่น 57163 พร้อมของแถมจากปกติ 3,960 บาท พิเศษเหลือเพียง 2,390 บาท หรือ INTEX สระน้ำเป่าลม 2 ชั้น ขนาดใหญ่ 2 เมตร รุ่น 57180 SC พร้อมของแถมจากปกติ 2,560 บาท ก็ให้คุณจ่ายเพียง 1,290 บาทเท่านั้น มาเลือกช็อปความสนุกนี้ให้เจ้าตัวเล็กได้แบบง่ายๆที่บ้าน โทรเลย 02 100 7066 29 Shopping ช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์